สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Code Seven นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Palworld นะครับ เหมือนเดิมนะ <laughs> อ่ะ อันนี้ผมก็ไปเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะแบบติดมากเลยนะดูดิ โอ้นี่ครับ เหมืองอุตสาหกรรมของผมนั่นเองนะครับ หรือว่าโรงงานนรกนั่นเองเนาะ <laughs> น้องก็พ่นน้ำใหญ่เลยนะครับ นี่ดูมีหมูนะครับ นี่อันนี้ผมเริ่มต่อเติมบ้านแล้วนะ แล้วก็ให้น้องเริ่มเข้ามานอนข้างในแล้วนะ เพราะว่านอนข้างนอกมันไม่ค่อยดีต่อสุขภาพนะครับ อ่ะ นี่นะครับ ผมจะต่อไอเนี่ยนะ ไปถึงฝั่งนู้นเลยนะ <laughs> มันต่อได้ครับ ต่อไปเรื่อยๆได้นะ ผมว่ามันต่อไปเรื่อยๆได้นะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะต่อนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะทำเป็นแบบที่ผลิตอะไรสักอย่างนะ ไป สำหรับวันนี้นะ เรามาล่าบอสกันดีกว่าครับ นี่นะครับชิลเลตนะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปลง dungeon นะครับ ผมเจอ dungeon อยู่นะ อ่ะ ก่อนอื่นนะครับ เตรียมลูกธนู โอเค ลูกธนูให้พร้อมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปเตรียมบอลก่อนนะครับ บอลเอาไว้จับนะครับผม ไป แล้วก็พวกเลเวลเนี่ยผมรู้แล้วนะว่าทำยังไงมันถึงจะขึ้นดีนะครับ นั่นก็คือไปฆ่านะครับผม ไปฆ่าพวก Pokemon ป่านะครับ หรือว่าพาวป่านั่นเองนะครับ ต้องไปล่านะครับผม ไปล่าเขานะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวใส่ของไว้ตรงนี้นะครับ พวกแร่อีกนิดเนี่ย จะไม่ขนแร่ไปด้วยนะครับ เพราะว่ามันหนักนะครับ ขนเงินไปก็พอนะครับ แล้วก็ของกินนิดๆหน่อยๆ อ่ะ แร่ครับใส่ไว้นะ ไปกันเลย ผมมีนี่ครับ ผมไปจับหมามาแล้ว ขี่ได้นะครับ ไปครับ ไปครับ เราจะเดินทางอย่างรวดเร็วนะครับผม หรือว่าเราวาร์ปไปเลยดีครับ อ่ะ เราวาร์ปไปเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปวาร์ปดีกว่า เพราะว่า ถ้าอย่างนี้มันจะช้าเอานะครับ ทางนี้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวขี่หมาไปอีก น้องหมานะเรียกว่าน้องหมานะครับ หมาป่าไปจับมาเนาะ อ่ะ ออกมา ไปกัน โอ้เลย1,900เอง นิดเดียว นิดเดียว ผมขอยิงใส่เลยแล้วกันครับ ปิ้ว โดนไหมอุ้ย ไม่โดน อ่ะ โอเค ลงก่อนนะครับ ลงก่อน แล้วก็เดี๋ยว เปลี่ยนตัวนะ อันนี้คือตัวหลัก ของผมนะครับ น้องนะครับ น้อง ปาก อุ้ย โอ้ น้ำแข็งเหรอสาย โอ้โห สายน้ำแข็ง สายน้ำแข็ง ขอยืมพลังหน่อย เดี๋ยวเราไปยืมพลังน้องดีกว่า พ่นไฟ <laughs> นี่แหละครับ เราขี้โกงนะ อ๋อ ติดแช่ ติดแช่ เอ้ย เอ้ย จับก่อนจับก่อน เราเตรียมบอลมาเยอะจับ เดี๋ยวมันจะพ่นไฟใส่เรา จับโอ้ย โอ้โหตายนะครับ โหค่อนข้างแรงนะผมว่า ไม่ไหวครับเอาใหม่เทค2นะครับ ไปครับ โอ้โหของตกนะ เก็บของก่อนนะครับเก็บของก่อนนะครับเราต้องกลับมาเก็บศพก่อนนะครับ ผมว่าเราให้มอนเราแท้งดีกว่านะ เดี๋ยวเอามาให้หมดเลยนะครับ มาแล้วก็ ใส่เป็นธนูนะครับธนู เดี๋ยว ธนูเราอ๋ออยู่นี่ ธนูอยู่นี่นะครับอ่ะเดี๋ยวให้มอนแทงนะครับ แพ้ธาตุมืดใช่ไหม โอเคผมให้นกฮูกไปจัดการเลยนะครับ จัดการเลย นี่ต้องปาบอลไปหาเขานะมันถึงจะจัดการครับให้มอนแทงนะครับ นี่นะครับให้เขาสู้กันนะ เราก็ยืนดูนะครับ เอ้ยอ่ะโอ้โหยิงเกาะแตกเลย เราอยู่เฉยๆกันนะครับ ไงครับยังไงเฮ้ยน้องจะตายแล้วน้องจะตายโอ้โห อ๋อ เอ้ย วิ่ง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 นะครับ สู้ไปสู้ไป จะไม่เข้าไปยุ่งครับ โอ้โห ต้องได้นะครับต้องได้ไม่ได้ต้องรอปลาเลยนะ เอ้ยได้แล้วโอเค โอ้ยเกือบนะครับเกือบ เฮ้ยเกือบตายอีกรอบนะครับ ไปเราก็ เรียกน้องหมาออกมาเหมือนเดิมครับแล้วก็เดี๋ยว fast travel กลับ ก่อนอื่นก่อนกลับนะเดี๋ยวผมขอเก็บแร่ก่อนนะครับเพราะว่าแร่มันต้องใช้เยอะนะครับ อุ้ยหนัก เดี๋ยวทิ้งก้อนหินไปก่อนนะครับ ไปกลับดีกว่า ไปเจอกันที่บ้านนะครับผม มาแล้วครับอ่ะ ต่อไปนะต่อไปเราขอเพิ่มเลือดแป๊บหนึ่งนะครับ เฮ้ยเราได้อะไรมาด้วยนะจับมอนแล้วก็ อ่ะเดี๋ยวเราไปเอาบอสมาใช้เลยนะเพราะว่าน่าจะเก่งนะ เราจับมาได้แล้วนี่นะครับนี่นะครับเป็นหน้าธาตุมังกรนะ มาแทนน้องคนนี้นะครับ มา ผมว่าโอเคครับ อุ้ยยังไงเนี่ยมีของใส่หรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนนะครับเดี๋ยวผมขอดูบิวก่อนนะครับ ว่าเขามีของใส่ให้หรือเปล่า อ่ะยังไม่มีเนาะ เนี่ยพวกนี้จะเป็นแบบของใส่มอนนะครับถ้าเราใส่เขาจะมี skill พิเศษให้เราใช้นะครับนี่โหเวล13เลย โอเคไม่เป็นไรผมรอได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปกันตอนเช้านะครับเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนเช้าเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวตอนมืดเนี่ยเดี๋ยวผมจะนอนนะครับเพราะว่า ใช่น้องๆนอนด้วยนะ มาครับเช้าแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราเดินทางกันเลยนะเพราะว่า ดันเจียนเนี่ยอยู่แถวแถวนี้นะ แถวแถวนี้นะเดี๋ยวผมจะว้าไปนะครับ ว้าไปอันนี้นะครับ ไปกันครับ ไปกันเลย ของน่าจะพร้อมนะครับ น่าจะนะ <laughs> ไม่พร้อมก็ไม่รู้จะยังไงแล้วนะครับโอเคอันนี้นะครับไป เราไปจับ monster กันดีกว่าครับผมนะ ไหนอะหมาน้อยเราออกมาหมาน้อย ขอขี่หน่อย ไปทางไหนไปทางไหนทางนี้ทางนี้นะครับทางนี้ <laughs> เฮ้ยเหมือนเราจะเจอไอ้พวก Syndicate นะครับ Syndicate เราทดสอบพลังของ เดี๋ยวเราขอทดสอบพลังของบอสก่อน จัดการเลย เฮ้ยเดี๋ยวเราใช้ธนูดีกว่าครับเพราะว่า เขาใช้ปืนนะเขาใช้ปืนสู้กับเรานะ พวก Syndicate เหรอ ไอ้พวก Syndicate นี่ไงไอ้ Syndicate เอายิงไม่โดนครับ ยิงธนูออกทีละ3ครับ ยังไง Syndicate ไปหมดยังโอเคน่าจะไปหมดแล้วนะ เรามาปล้น Syndicate นะครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวดูว่าในนี้มีอะไรบ้างนะครับผม นี่นะครับแล้วถ้าเราปล่อยตัวนี้เราก็จะได้ตัวนี้กลับบ้านเลยนะ เรามาปล่อยกันดีกว่าครับ คลาวนะครับ Pokemon โอ้โห ไปกันต่อดีกว่า เฮ้ยถ้าเจอตัวไฟนี่ต้องฆ่านะเพราะว่าเราต้องการหินไฟนะครับ จัดการน้องเลยครับ ขอโทษนะ เราไม่อยากทำ เราต้องจัดการ โอเคผมอยากได้ตัวนี้นะไอ้กวางเนี่ยนะ แต่มันอยู่เป็นคู่นะครับแล้วมันตีค่อนข้างแรงนะครับเฮ้ยน้องน่ารักจังเลยอ่ะ <laughs> มันอยู่เป็นคู่แล้วมันตีค่อนข้างแรงนะผมแบบไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ น้องไปไหนละน้องเราไปไหนละ ซนจริงๆเลยกลับมา เราลืมจุดประสงค์นะครับโมได้ อ่ะ ไปครับเข้า dungeon นะครับผมจำได้ว่า dungeon อยู่ตรงนี้นะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง อันนี้นะครับอันนี้ เอ้าไปไหนแล้ววะ เอ้า เดี๋ยวนะ dungeon ไม่เปิด เฮ้ย dungeon ไม่เปิดเหรอ เดี๋ยวก่อนนะครับ โอ้โหนี่ไงเมื่อกี้ bug นะเมื่อกี้ bug นะ อ่ะ เข้าไปเลย ผมว่าเราสู้ได้อยู่แล้วครับเราโหดนะครับ สักพักตายนะครับตายกลับ นี่นะ dungeon นะ อุ้ยตัวอะไรไม่รู้นะครับเดี๋ยวเรา เลือกจับตัวเลเวล9ป่ะ เฮ้ยเดี๋ยวผมขอสำรวจก่อนนะว่ามีอะไรบ้างครับ เอานี่ออกมาเลยนะ เฮ้ย Syndicate อย่าทำน้องเดี๋ยวเราทำเอง จับไปก่อนนะครับ อ่ะ40 เปอร์นะ เดี๋ยวเรียกน้องตัวนี้กลับมาก่อนนะครับได้นะ ไม่ได้ ไม่โดน ต้องได้นะครับต้องได้ ไม่ได้เราจะเสียบอลฟรีนะครับ โอเคนะเราได้คืนแล้วได้บอลคืนแล้วได้คืนจากพวก Syndicate เฮ้ยผมเลเวล12แล้วนะข้างบนน่าจะมีของปะ หรือว่าไม่มีนะครับล้อหลอกเรา เราขึ้นไป ดูข้างบนก่อนนะว่ามีอะไรบ้าง โอเคตรงนู้นตรงนู้นน่าจะเป็นทางไปนะครับ ไป เฮ้ยลานแบบนี้บอสหรือเปล่า ไม่น่าใช่นะ ทางไหนล่ะ ชน ยังไง ชนนี่ชนชนรู้จักเปล่า ชนชนตายนะครับตายเดี๋ยวเราจัดการ Syndicate กันนะ รอก่อน ตายเรียบร้อย เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยยังไง Syndicate เหรอ Syndicate Syndicate โอเค หายหมดนะครับ Syndicate น้องตัวนี้เราก็มีแล้วนะไอ้ดรีมเนี่ยดรีมเนี่ยแต่เราฆ่าเลยนะเพราะว่า เราจะเอาเลเวลนะครับ โอเคจัดการเลยลูกพ่อ อุ้ยแรงแรง ปล่อยได้ทั้งน้ำแข็งทั้งมังกรครับถ้ามังกรครับ เราต้องการเลเวลเราต้องการของเขานะ น้องตัวนี้ขี่ได้นะเพราะว่ามี skill อยู่ แต่เรายังทำของใส่ของน้องไม่ได้ต้องเลเวล13ออกมาน้องหมาไปกันต่อดีกว่า ตรงนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว หมดแล้ว เดี๋ยวเราไปทางตรง เมื่อกี้เรามาจากทางนี้นะผมจำได้ ทางตรงครับทางตรง โอเค เรียกบอสมาสู้ดีกว่าครับ เฮ้ยตัวนี้เรายังไม่มีนี่หว่าเดี๋ยวเราจับก่อนนะ อ๋อนี่ก็แร่เหมือนกันโอเคเมื่อกี้ก็แร่นะ เรามาขุดแร่นี่ก่อนครับ โอ้พลาวเดียม พลาวเดียมก็ เคยได้แล้วนี่หว่า <laughs> โอเค อ่ะ อุ้ย เกาะจะพังนะเอาเกาะพัง ชิบหายแล้วนะ ทำยังไงดีครับไม่เป็นไร ไม่ <laughs> เป็นไรนะครับช่างมันนะครับเรา มีบาเรียอยู่นะ ซินดิเคตอีกแล้วนะ สวัสดีน้อง มีของมาฝาก <laughs> โอ้โห ยังไง มีของมาฝากลูกธนู1อัน โอ้ยโอ้ยยิงโดนลูกตัวเองครับ ไม่โดนไม่เป็นไรยิงโดนไม่เป็นไรนะครับ ตกใจนะ เก็บหมดนะเลเวลนะ เก็บนะจัดการ เลยลูกพ่อ จัดการมัน อุ้ยกระโดดมาตีเลยเหรอไม่ได้ เราก็ อยากได้ปืนแล้วนะ หมดยังหมดแล้วนะ นี่กระโดดยิงกระโดดยิง กระโดดยิงมาดิ มาดิ เรียบร้อยไปกันดีกว่า เฮ้ยผมว่าทางนี้ใช่ว่ะ ใช่นะบอสอยู่นี่นะครับ เดี๋ยวเราจับ เฮ้ยเราลงไปได้ปะน่าจะได้แหละ นี่จัดการเลยลูกพ่อ ปักปักปัก จัดการเลยลูกพ่อจัดการมัน อุ้ย เกาะแตกเลยนะ ยังไง มา โอ้ยโอ้ยแรงแรงแรง เดี๋ยวกลับมาก่อนนะลูกโอ้ ป๋า กลับให้ได้นะครับไม่งั้นเรา จะคิด มี12ลูก ยังไม่จบ โอ้ต้องรีบปาต้องรีบปา โอเค ได้จัดการเลย ยังไง จะตายเอานะ จะตายเอานะครับผมว่าน่าจะจบแล้วแหละ ผมว่าน่าจะจบแล้วนะข้างในน่าจะมีของนะครับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บเปิดอุ้ยของ วิสร้อย อุ้ยสร้อยอะไร สร้อยเลือดกับสร้อยนี่นะครับสร้อยโจมตีนะแล้วได้รูบี้มาด้วยนะครับเฮ้ย โอเคเรา leave dungeon ดีกว่าครับก็คือออกนะครับ ออกจาก dungeon แล้วกลับบ้านกันดีกว่าโอ้มืดพอดีเลย โอเคเรามาดูดีกว่าว่าเราจับตัวอะไรมาได้บ้างนะ นี่นะครับเป็นบอสนะ สายฟ้านะครับเดี๋ยวเราเอาน้องออกมาใช้ดีกว่านะครับ เรามาดูความสามารถของน้องก่อนนะครับว่าทำอะไรได้บ้างนะ โอ้เพิ่มกระแสไฟฟ้าได้อะ แล้วก็ เดี๋ยวขออัพ status นิดนึงครับ เดี๋ยวผมอัพอันนี้นะเพราะว่าผมต้องการแบบฟาร์มนะครับ น้ำหนักนะ อ่ะไป นี่นะครับเอาออกมาเลยโอ้ตัวใหญ่มาก <laughs> น้องตัวใหญ่มาก โอ้ยหนาวหนาวหนาวแป๊บนึงหนาวนะครับหนาว ผมมีบ่อน้ำร้อนด้วยนะเดี๋ยวขอ craft เสื้อก่อน เลเวล12แล้วนะเดี๋ยวขอ craft เสื้อก่อน วิน้องตัวนี้ ขีดไปแล้วอ่ะน้องแมวอ่ะขีดไปแล้ว เอ้ยไม่เป็นไรครับมีแมวสำรอง <laughs> ให้น้องไปรักษาตัวก่อนนะ มาเราก็ไปคราฟเสื้อจะไม่ได้คราฟสักทีนะครับ มัวแต่เป็นห่วงนะ นี่นะผมจะทำตัวนี้นะครับเสื้อตัวนี้แล้วก็มีด medicine นะครับแล้ว นี่อะไรอ๋อนี่มันน่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ปะเฟอร์นิเจอร์นะไม่เกี่ยวกันนะ เราทำมีดนะครับนี่ประมาณนี้นะครับมาครับกันเลยนะครับเสื้อตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่ามีอะไรให้น้องใส่บ้างนะไอตัวนี้นะ ตัวเม่นเนี่ยเม่นสายฟ้าเนี่ย โอเค ได้ละ ใส่ เฮ้ย ยังเท่ เราไปดูว่าเรามีอะไรที่เราทำได้บ้างทำเพิ่มได้บ้างนะครับ อันนี้ได้จากแกะฮะขนสัตว์ ทำเพิ่มนะ ที่ทำเพิ่มได้ไม่มีแล้วอ๋อมีโต๊ะยาโต๊ะยานะครับโต๊ะยา เดี๋ยวเรามาต่อตรงนี้เลยนะครับ โต๊ะยาครับตอนนี้ก็จะวางมั่วซั่วไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมารื้อทีหลังโอ้ต้องการตะปู5อัน โอเคน้องนอนหมดแล้วเดี๋ยวขอนอนด้วยนะครับไม่มีคนช่วยทำงาน เจอกันตอนเช้าไก่ขัน ไป ทำตะปู น่าจะประมาณ3นะ เวิร์กเลยนะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว น้องแกะมาช่วยทำนะครับ เสร็จแล้วนะมา ตะปูต่อไปก็โต๊ะยานะครับโต๊ะยา ตั้งตรงนี้เลยนะครับเพราะว่าให้มันแบบ แบบว่าของทำอะไรอย่างเงี้ยอยู่ใกล้ๆกันนะเดี๋ยวผมจะรื้อโต๊ะนี้ออก แล้วไปน่าจะไปทำข้างบนหรือเปล่า ชั้น2ถ้าต่อขึ้นไปชั้น3ได้อีกผมก็จะทำนะ ทำแบบเป็นคอนโดไปเลย อันนี้นะ ยาแล้วก็ฮอนหาจากไหนวะ เนี่ย ต้องเริ่มทำยาแล้วนะครับแล้วก็พวกดอกไม้ ก่อนอื่นนะครับเราทำของทุกอย่างเสร็จหมดแล้วนะครับแล้วก็ไปอัปเกรดนะ อัปเกรดที่พักของเรานะครับ ปึ้งเป็นเลเวล9 color อะไรอะ color box cooler box ก็อันนี้น่าจะเป็นที่ craft ไอตัวที่จับนะครับ เรามาดูก่อนว่าเลเวลอะไรนะ น่าจะเลเวล13มั้ย นี่ไงตู้เย็นนะครับ แล้วก็ ที่ craft บอลนะ นะเดี๋ยวเราไปเก็บเวลนะครับเดี๋ยวผมจะไปเก็บเลเวลนะครับผมก็คือไปลงดันเมื่อกี้แหละ นะ โอเคครับสำหรับวันนี้เราก็มาได้บอสมา2ตัวเนาะ แล้วก็ นี่ครับได้น้อง เม่นสายฟ้านะครับแล้วก็มีอีกตัวนะครับนี่ครับนี่น้องตัวนี้นะเฮ้ยผมชอบน้องตัวนี้มากเลยนะครับ ดูมันน่ารักมากเลยเดี๋ยวเราเล่นกับน้องก่อนนะ emote นะ emoter นะ dance นะครับ dance <laughs> เนี่ยดูน้อง ทำไมน้องต้องวิ่งหนีเราอ่ะน้องไม่มาอยู่กับเราอ่ะ เราเรียกน้องได้ไหม เนี่ยผมชอบมากเลยเวลาน้องยืนแบบเนี้ยน่ารักนะครับโอเคครับก็ นะ วันนี้ก็ได้จับ Pokemon ใหม่ๆนะครับ2ตัวนะครับแล้วก็ เดี๋ยว ผมจะไปฟาร์มเก็บเลเวลต่อนะเพื่อให้มันมีแบบของให้ทงไฮเทคมาเพิ่มนะครับนะ โอเคครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอพอไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ หากคุณผู้ชมหรือว่าเพื่อนๆนะครับมีคำแนะนำอะไรเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับหรือว่าอยากพูดคุยอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับ หรือว่าชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ อุ้ยเขาทำอะไรกันนะ